สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ วันนี้ผมอยู่ที่ท่าราบเจ็ดเสมียนนะครับ ก็อยู่ที่ศาลแม่เนียงแม่น้อมท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาขอโชคขอลาภย่าเนียงย่าน้อมในเวลากลางคืนท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าวันนี้จะได้เลขอะไรท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าชุดของแม่เนียงแม่น้อมแน่นอีกแล้วนะครับ รอบนั้นที่เรามาเนี่ยคือชุดอะบางลงไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ชุดกลับมาแน่นอีกแล้วทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขอโชคขอลาภ หลักๆก็คือเดี๋ยวจะจุดธูปเลขมงคลเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้จะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนาะได้รับโชคแล้วกัน วันนี้ต้องมี อันนี้ท่านผู้ชมจะบอกว่าศาลของย่าเนียงย่าน้อมเนี่ย คือเต็นท์หน้าที่เขาเอามาไว้ให้ประชาชนที่เขามาไหว้ที่เนี่ยเนาะ ด้านหน้าเนี่ย ถูกพายุเนาะ ลมตีขาดหมดเลยเนาะ ใครที่พอมีกำลังทรัพย์อยากจะทำให้ย่าเนียงย่าน้อม หรือแม่เนียงแม่น้อมเนาะ ก็สามารถที่จะซื้อเต็นท์มาบริจาคที่นี่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะว่ามันเป็นอย่างไรท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะ ทุกคน นี่นะครับ คือสภาพเต็นท์ที่อยู่หน้าศาลแม่เนียงแม่น้อมเนี่ยขาดหมดเลยทุกคน ตรงนี้นะ ขาดไปหมดเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะทำบุญเนาะ อยากจะทำให้กับแม่เนียงแม่น้อมเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าจะช่วยกันในด้านไหน ถ้าเผื่อเราได้รับโชค เราก็มาช่วยกันได้นะครับ เออ
ไม่ต้องซื้อโคมละ เพราะโคมมีแล้วไง
เออ แต่ไม่รู้ว่าผ้า แค่ผ้ายางอ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขามีขายเปล่า
มีขาย มีเห็นอยู่
มีเหรอ
เออ มีแยก
เฮ้ย ทำไมตรงนี้เหมือนเลขเลยออง ดูตรงนี้ดิ นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย เหมือนเลขอะไร ขาวๆ เห็นไหม 51 เหรอ 51 517 เหรอ
สาธุ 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 ย่าเนียงน้อม วันนี้ลูกทั้งสามช่อง
สาธุ
สาวเอกคนใหม่
มาดูออง
ครับ ผมคนส่องเลขนะครับ
ก็มา ได้มากราบ
มาขอโชคขอลาภกับย่าเนียงย่าน้อม
อีกครั้งหนึ่งเนาะ ในวันนี้เนาะ ขอย่าเนียงน้อมเมตตา อุ๊ย ใครซื้อเช่นหมากมาไหว้ย่า สวย เดี๋ยวพาไปส่องเนาะ วันนี้ก็ขอให้ย่าดลบันดาลเลข
อุ้ย เอ็ด กูขนลุก
ทำไมอะ
ขนลุกหมดเลยเนี่ย แสดงว่าย่าเข้ามาใกล้กูแน่เลยอะ
ขอให้ย่าดลบันดาลเลขที่ถูกต้องแม่นยำไปฝากคนนะ
ขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านนะแม่นะ ย่าเนียงย่าน้อมก็ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ขอให้ถูกสามตัวตรงกันด้วยนะครับ สาธุ สาธุ เนาะ เต็นท์จะได้สำเร็จลุล่วงเนาะ จะได้มีคนโอนเงินมาช่วยกันซื้อ อู้ นี่หมดเลย
เอาขนมกับน้ำไปให้แม่ให้ย่าที่ศาล ย่าดอกไม้ไปแขวน
คือที่นี่จะมีอยู่อย่างหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่าเขาส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ค่อยจุดธูปกันเนาะเขากลัวไฟไหม้เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะบางคนเขาจะไม่จุดธูปนะเนาะอย่างเราเราจุดธูปเดี๋ยวเราจะอยู่จนกว่าไฟมันจะหมดเนาะเอ็ดเนาะฮะมีอะไรนะ
มีน้องมาอยู่กับย่า
มีน้องมาใหม่เหรอ
มีน้องมาใหม่สององค์ที่หมากสวยมาก
ธูปเปล่าผมมีเลขธูปมงคลได้จุด ฮะ มีของเราไง อุ้ยม้าคอหักเลยอะโดนอะไรเนี่ย เออ สาธุ สาธุโอ้เชียนหมากยาย สวยงามจังเลย สาธุ สาธุ โอ้ดูดิ เชียนหมากมันยังสวยงาม สาธุ
ไหนชื่อหมาก
นั่นน่ะ ยิ่งไงเชียนหมากเรียกเชียนหมาก
อ๋อ ยายยิ้ม
ตากระยายกินหมากอยู่แล้วแหละ ขอโชคขอลาบสิหาเลขให้หน่อย วันนี้มาหายายกับตาที่นี่เนาะ ขอโชคขอลาบอุ้ยอ๋อเนี่ยยายมีเลขตรงหัวอะมีเลข6ป่ะ ทุกคนดูนะเหมือนเลข6เลย เนี่ยริมเนี่ย06ป่ะ เอาเข้าข้างตัวเองเนี่ย06เลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน เหมือน06เห็นไหมอุ้ย29อ๋อง อยู่บนหัวยายนี่มี29มาดูเลขนี้มาดูนี่ท่านผู้ชมอยู่บนข้างบนนะเลข29นะข้างล่างเป็น06นี่มาดูเร็วมาฝั่งนี้ดินี่เห็นไหมเนี่ย29เห็นไหมบนหัวสีขาวๆเนี่ย เห็นปะ
91 591
29บนหัวนะ
พี่เห็น29แต่ผมเห็น591นะ
591เลยเหรอ
หน้าผากอะหน้าผากอะนี่
ไม่ใช่หน้าผากบนหัวเขาหน้าสีขาวๆนะเห็นไหม29
อ๋อ29ดำๆใช่ไหมแต่หน้าผากอะมัน91นะ591
เอ อ
91ตรงไหน สามห้า
591 ถ้ามุมฝั่งนั้นอ่ะ 59 แล้วก็อีกฝั่งนู้นน่ะ 1
เออ ใช่ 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 951
เออ พี่เห็น 951 แต่ผมเห็น 591
ไหนวะ
ตัวแรกอะ ตรงหน้าผากแม่
นี่
หน้าผากย่านะ ตัวแรกเป็นเลข 9 ตัวที่สองเป็นเลข 5 ตัวท้ายเป็นเลข 1 เป็น 951
อ๋อ
เออ เห็น
951 แต่พอ 591
ใช่
เห็นเป็น 06 อ่ะ เห็นเป็น 06
จริงๆนะเนี่ย เห็นไม่เห็นแหละพอ
ตอนนี้เป็น 91 เหรอ
โห เสียงอะไร รถไฟเหรอ เป็นไร
เหนียวๆ เลย
กล้องไปโดนอะไรตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวจะให้อองเขย่าปิงปองเนาะ จับปิงปองกันทุกคน
จับก็ได้ เอาเลย เดี๋ยวเลขเอาละ ออกแล้ว
เลขอะไร
4 นะครับ
เลข 4 เลข 4
เลข 4
เอากี่ตัว
สามตัวดิ
เลข 5
เลข 5 นะครับ
เลข 5 ครับ
45
สุดท้าย อย่าเป็นเลข 6 นะ
5
5 เหรอ
55
455
โอเค 455 นะครับ
45 หรือ 59 45 หรือ 59
มาจากไหนอะ
อะ 4 กับ 5 บวกกัน เป็น 9 เหมือนเข้าข้างตัวเองยังไงไม่รู้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะ ก็มีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นท่านผู้ชมเนาะ มันจะมีรถตอนนี้นะ ในปัจจุบันนี้นะทุกคน มันเป็นการแหกโค้งหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ตรงนู้นนะทุกคน มันเป็นแบบว่าไอ้ที่เป็นราวที่เขาเอาไว้กันเนาะ กันรถลงไปฝั่งนู้นนะ มันมีแบบแหกโค้งนะครับ หักพังอยู่ตรงนั้นนะครับ ใกล้วันที่จะหวยออกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็พี่เขามาจากที่ไหนกัน พี่มาจากไหนกันครับเนี่ย อ๋อ มาจากราชบุรี อ๋อ พี่เขามาจากราชบุรีแถวนี้เนาะ เขาก็มางานศพใช่ไหมเมื่อกี้พี่บอกมางานศพ พวกเราก็มาจากนู่นอะ ในกรุงเทพอะครับ <laughs> เราทำนะ
เพจพี่อะดัง
เออ
เพจพี่อะ เออ แล้วออกเลขแจ๋วเลยอะ
<laughs> ดูไปด้วยกันเลย <laughs> เดี๋ยวให้น้องจุดไว้ อันนี้พี่เขามาขอโชคขอลาภที่นี่เหมือนกันท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะดูกันเนาะว่าจะได้เลขอะไร ก็สาธุสาธุ ขอให้ได้รับโชคเนาะ เมื่อกี้ตอนเรามาเหมือนรอบที่แล้วเลย อยู่ๆ ไฟในศาลก็ดับไปแบบเนี้ย ดับไปเลย รอบที่ผ่านมา ครับ เอามาขอปุ๊บ แต่ข้างในอ่ะ พี่ลองไปถ่ายรูปขององค์ย่าข้างในครับ ด้านบนเนี่ยจะมีเลขอยู่ 29 ใช่ อองพาพี่เข้าไปดูข้างใน ตรงบนหัวน่ะ
เอาไฟฉายไป เอาไฟฉายไป
เอาไปไฟไปส่อง ไฟมันดับหมดแล้ว
เราต้องถ่ายเลยใช่ไหม
ถ่ายได้ครับ ถ่ายไปดูเลย
ไปดูอีกทีของพี่อองไม่ได้ชัดนะ
บนหัวเนี่ย
ใช่ อันนี้
เอาไฟฉายมา ไฟฉายเราอะ
อนุญาตนะย่า
เนี่ย พี่ลองถ่ายตรงบนหัวย่าเนี่ยไป เมื่อกี้ผมเห็นข้างบนน่ะเป็นเลข 29 ชัดหรือเปล่า อยู่บนหัวเลยครับ ทางถ่ายบนๆ เลยเนี่ย องค์นั้นแหละ องค์นั้นแหละ
โอ้ย เราขนลุกอะ
ขอเลขหน่อย
อยู่บนหัวแกเลย แกจะเป็นเลข 29 เลยครับ
มีเลขแล้วแต่ว่า
โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ย
สาธุ สาธุ อันนี้พี่ไปแล้วพี่ไปเพิ่มแสงโทรศัพท์ดูนะ มันจะเป็นเลข 29 เลย ผมเห็นเมื่อกี้ชัดเลยอะ
เดี๋ยวลองถ่ายบ้างดิ
ใช่ เอาไฟตัวนั้นมาส่องสิ เอาไฟนั้นมันน่าจะชัดกว่า เอาไฟมานะ
อ๋อ ที่แรกพี่อองกับพี่เอสเห็นไอ้ 951 ใช่ไหม
ใช่ เอาไฟมาส่อง
591 เนี่ย
โอ้ จริง จริงด้วย
เห็นไหมบนหัวนะ
เห็นเก้าชัดเลยอะ
ครับ ข้างหน้า
แต่เราเห็น ขออนุญาตถามว่า ถ้าหนูมีโชคมีลาภก็ขอให้หนูเห็น
องค์นู้นนะพี่ องค์ริมฝั่ง องค์นั้น
เดี๋ยวหนูเก็บเบอร์พี่ไว้ดีกว่า
พี่ลองส่องใกล้ๆ ที่ลองถ่าย หน้าผากมันจะเห็น 691 691 หรือ 591
ดูข้างในนะครับ ดูข้างใน
มันนูนๆ อ่ะ มันนูนๆ อ่ะ
เออ เมื่อกี้คนแก่ที่วัดอะ 101
แกให้ 01
101 ปี
อ๋อ
ที่แกเสียนะ
อ๋อ คนที่เสียใช่ไหมครับ
ใช่ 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 อายุ 101 ปีที่เสีย
101
ใช่ 101 อันนี้พี่ 601
11 ก็ได้เนาะ 101 ก็ได้เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวถูกแล้วหนูมาทำบุญ
สาธุ เป็นการขอโชคขอลาภฝาก FC นะ หลายคนก็เห็นเหมือนกัน แต่เนาะ ก็เห็นเลขนี้นะครับ ก็จะเอาลองเลขธูปไป
คน
พี่สองคนนี่บอกว่าเข้ามาปุ๊บขนลุกไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ขนลุกเลย
ตอนแรกหนูไม่กล้ามาแต่มีเพื่อน ตะกี้หนูเห็น เอ้า มีรถจอดแวะเลย
อุ๊ย ที่แรกน่ากลัวกว่านี้นะพี่ ตอนผมมาตอนที่เขาสร้างใหม่ๆ ใช่ไหม ตรงนี้เป็นป่าหมดเลยไง ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นป่านะเนี่ย มันเป็นเหมือนป่า มันยังไม่เขาเอาลง ยังไม่เอาลงงี้ใช่ไหม ป่าอ้อยก็ทึบไปหมดเลย ใช่
ดูแบบ
ใช่
ดูแบบ
เออ ยังดีอยู่ ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนกลับนะ ไปดูทางศาลเก่าฝั่งนู้น ทางของศาลอะไรน่ากลัวกว่านี้อีก
ศาลเก่า
ศาลเก่า
เล็กๆ ใช่ไหม
ใช่
เป็นแถวด้วยนะศาลเก่า
ศาลเก่าก็คือศาลของนี่นะ
ศาล
ใช่
คนส่องเลข เพจอะไรนะ
คนส่องเลขครับ ใน YouTube นะครับ
ในยูทูบดังสิ
ไม่เคยดู
เนี่ย ดังเลย นี่เรามาเจอตัวจริงเลยนะ
มีแต่ตัวดำๆ เขียวๆ ทั้งนั้นเลย
หันหลังให้หน่อย
เห็นปะ
เห็นหรือเปล่าครับ
ถ่ายครับ ถ่ายให้เพื่อนดู
ครับ
อย่าลืมดู
เดี๋ยวรอดูเลข
คลิปนี้ด้วยนะ เพราะคลิปนี้จะเห็นพวกพี่ๆ ด้วย
ได้ออกคลิปเลย
มาถ้าถูกก็ได้มากันใหม่ ได้นัดแนะกันมา
นี่พี่มาจากกรุงเทพเหรอ
มา ใช่ใช่ มาจากตรงแถวพระราม 2 อยู่แถวพระราม 2
เมื่อกี้ไปลุยป่าช้า
เมื่อกี้ไปป่าช้ามา วัดวิหารสูงครับ
เจอแต่ก่อน 200 ปีอะ
นี่ต้องมีของดีแน่เลย ไม่งั้นไม่กล้าเข้าหรอก
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไปด้วยใจบริสุทธิ์จริง
ๆ ถ้ามีก็จะไม่เห็นเลขไง ต้องไม่มีอะไรถึงจะไปได้
ใช่ จะ
ถ้ามีเขาจะไม่ให้เห็นหรอก
ครั้งงวดที่แล้วไปพี่ เห็นร่างคนเลยเดินนะ อยู่ข้างทางอ่ะ แบบเขาเหมือนเขามาแกล้งเราหรือเปล่าไม่รู้อะ แล้วยิง เหมือนมีอะไรตีบนต้นไม้ต้นโพมาเพราะว่า โอ้ ลูกใหญ่ๆอ่ะ เหมือนอะไรตกลงมาแบบ แต่บนต้นโพอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยนะ ถ้าปกติ ถ้ามีคนขว้างมันต้องหล่นใช่ไหม นี่ไม่หล่นนะ
หน้าศาลนี่
ดังแล้วก็หายไปเลย โอ้โห โคตรน่ากลัว <laughs> วันนั้นนะ แต่วันนี้ไปไม่เจออะไร แต่วันนั้นเจอ ใช่ น่ากลัวมาก
ตอนที่พี่ไปตอนนั้นน่ะกี่โมง
วันนั้นเราไป 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
2 ทุ่มเรา
3 ทุ่มมั้ง
ไม่เคยไปกลางวัน ไปกลางคืนนะ
ไปกลางคืน
ใช่
วันนั้น 3 ทุ่ม วันนั้นที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่วันนั้นเราไปปะ แต่ว่าตอนเขาลุกอะพี่ วิญญาณอะ เหมือนวิญญาณเขาลุกอะ
แต่กล้องพี่มันติด ถ่ายติดนะ
ถ่ายติดตอนเขาลุกเลยอะ แบบว่า แต่ว่ามันที่แรกผมก็ว่าคิดว่าคนแกล้ง แต่ว่าลักษณะการลุกของคนน่ะ มันไม่ smooth แบบ มันยังไงไม่รู้ เออ มันแบบ มันไม่เหมือนคนอะ
ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่ามันต้องโดนอะไรสักอย่าง เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นอ่ะ มันวิ่งผ่านป่าช้า ป่าช้ามันมีสองฝั่ง อันนี้มันเป็นทางผ่านป่าช้าใช่ป่ะ แต่มันมีคนใช้ถนนไง เราก็คิดว่าคนแกล้งที่แรก โอ้ เห็นเป็นร่างสีดำเลย
คนใช้อะ
เออ เป็นร่างสีดำลุกขึ้นวึบแล้วก็ก้าวหนีเราอะ วิ่งหนีเราอย่างเงี้ย เอาเลยพี่ 91 ออกบ่อยนะ
เราได้ 619 มา
น่ะ
เลขคล้ายๆที่พี่ แล้วก็บอกมีใครไม่รู้ฝันว่ามีคนมาบอกเลข 091
โอ้ เฮ้ย 091 อีกแล้ว ตรงเรา ตรงเรา
พี่ 601
อยู่ 691 591
591 591
591
591 นะครับ
เอ้ย
601 ใช่ไหม
691
ที่บอกนะ
ใช่
ดูที่เผื่อเลขมงคลออกครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
462
462 ดูกันเลย
ไอตัวสุดท้ายใกล้ใกล้หมดแล้วนะ แต่ยังไม่หมด น่าจะเป็น 462 เดี๋ยวก็กลับพร้อมกันนี่แหละ สวยนะ
ตามดวงดาวเลย
462 พี่ 462
ดาวมันย้ายด้วย
462 เป็น 492 เนาะ สี่ต้องเป็น 9 นะ เพราะว่าถ้าเป็นคู่หมดไม่ค่อยมา ต้องเอาตัวคี่ใส่ไปตัวหนึ่ง ใช่ เป็น 462 เป็นเลขคู่ทั้งหมด ตัวที่มันกลับได้คือ 6 ใช่ครับ เห็นไหม อ่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็มีการจุดเลขธูปมงคลไว้นะครับ ก็จะเป็น 462 เนาะ ถ้า 462ท่านผู้ชมก็ตีเป็น 492 ด้วยเนาะ ก็หวังว่าเลขนี้จะนำโชคสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เนาะผมคนส่องเลขเบอร์เอฟคนใหม่แล้วก็มาดูองค์เนี่ย แล้วก็พี่อีกสองท่านเนาะที่มาช่วยดูเลขนะ ก็เป็นพี่เขามาขอโชคเหมือนกันที่นี่นะครับ ก็เลยเจอกันนะพี่ก็มาดูเลขด้วยกัน เอาเลขนี้ไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเนาะ ปังๆนะครับ สาธุสาธุอ่ะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าราบเจ็ดเสมียนอันนี้คือศาลย่าเนียงย่าน้อมนะครับ หรือศาลแม่เนียงแม่น้อมนั่นเองท่านผู้ชมวันนี้ผมคนส่องเลขใบใหม่แล้วก็มาดูอองเนี่ยมาขอโชคที่นี่เนาะเมื่อกี้เลขที่ได้ท่านผู้ชมเนาะมันจะมีหลาย ๆ ชุดที่เราเห็นกันเนาะเมื่อกี้ในศาลท่านผู้ชมผมจะเห็นเป็นเลข29นะครับ29ส่วนเลขธูปมงคลเป็น462หรือว่า492จะได้เลขประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้เลขอื่นๆ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็ลองเอาไปเสี่ยงเอาไปดูแล้วกันว่าจะสมควรที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไหมเมื่อกี้อองได้เลข
ที่หน้าผากแม่591
ไม่เมื่อกี้เสี่ยงเซียมซีเลขอะไร455
455
อ๋อก็อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยผมทั้งสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ วันนี้นอนหลับฝันดีนะครับ อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันแล้วกันนะ
691เลขลับ
691
เลขทะเบียน691
อ๋อทะเบียนรถเรา 691 เมื่อกี้พี่ป้ายแดงบอกว่าทะเบียนนี้สวย 691อ๋อพี่คนนั้นเขาได้ 691 ใช่ไหมที่เขาบอก
สมาธิ
อ๋อ พี่คนที่อยู่เขาวังนะ เขานั่งสมาธิแล้วก็เห็นเลขเนาะ ทางที่เขาเนาะก็เห็นเป็น 691 เพราะฉะนั้นรอบที่ผ่านมาเขาได้ 116 รอบนี้เป็น 691 ท่านผู้ชมลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกัน อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้ เน้นที่ 691 นะครับ 691 ซึ่งมันตรงทะเบียนรถเราพอดีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเลขนำโชคเนาะ สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขใบคนใหม่แล้วก็มาดูอองลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโออื่นๆของพวกเราด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย